กิจกรรมความเพียร สำหรับไหว้ครูหกแปดนายชลัช ชนิกุลวันที่สิบเอ็ดมกราคมครั้งที่เก้าตอนที่หนึ่ง ข้าพเจ้านายชลัช ชนิกุลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขณะพยัญชนะบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมา อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะธัมมังปูชยามะอิมินา สักกาเรนะสังฆังปูชยามะ บทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนิกราบ บทสวดนมัสการสิทธิคาถาบทที่สี่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดจัจจกกิริยาคาถาบทที่หก นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตตะจะวชาเยนะสุโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสเกนะนติปัจจปันเอหิภุคสเตหิสเปเหวะอารหันเตหิสหสิจโลกลาหุติเทวตาเยปุเยนาสันติปติตาโหติภควันตังเสนากาภิกขุสัพพัญจะ อัตโขจตุตนังสุทาวสะวสากายิกานังเทวนังเอตหาโสโหสิอายังโขภควตาสเกสุวิหารติกปิลาวันทุสมิงมหาเวนะมหาตาภิกขุสเกนะ นัตติปจาปันเทเตหิภิกขุสเตหิตเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโกโลกะธาตุหิเทวตาหิปุเยนาสันติ ตันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังฆัญญะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุป สังกเมยมาอุปสังกิตวาภิกขวโตสันติเกปจทวาพาเยทยามาติอคโถ ตาเทวตาเสยถาปินามาภรวาปุริโสสามชิตาวาพหังปสาเรยะภาวิตังวามหังธมิเยยะเอวเมยะสุทาเว เสสุงเทเวสุอันตรายภควโตปุระโตปตุระหังสุอาทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเตตวาเอมกวันตังอันตสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังขมังอาทา สิ มหาสมโยภววสีเทวกายาสมาคถาอาคาคัมปีมิอังสันตยังวสิตาเยวะปะละเชติตะสันตันติอัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเก อิมังอาถังอาหาสีสันติภคิโอสมหาสังสุจิตตะอตันโนอุชุกมันสุ สาทิถีวาปริตาติฆาเทวตาอิทิยานิรันติบันติตาติ อาตโขอาปราเทวตาภควโตสันติเกอิเมตังคถังอภาสิเชตวากิลังเชตวาปิปริคังอิทากิลังโอหันจะมามีชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถาอาภาสิเยเกจิพุทธังกรณังคถาเสนเต คาเมสติอาปายา อาปายาภูบิปะปะถายามานุสังเท เหเทหังเทวกายังปุริยุปุริสันติ อาทาโขภะคะวาภิกขุอามันเตติยุเวเวเวภิกขเวทถาสุโลกะสุ สุเทวตาสันติปติตาโหติอตาคถาคจานายะภิกขุสังฆจาเอปิเตภิกเวอหุอเหสุง อิอาติตามันทานะอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปะละมะเยวะทวตาสันตินะอาติตาเหสุ อาโตสัมมาพุทธาสเตหิภวันตาอเตปะละมาเยเวทวาสันติปฏิตาเหสุงเสยหาปิอาเนตระหิเยปิเตภิกเวภาวิสันติอนาคาตมันทานะอารันหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตาเอตปะละมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิมังเอตาลาหิอาติกิสามีภิกขเวเทวกายานังนามา นิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังมา นามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาถาทุกังมนาสิกโลทาภาสิสามิติเอวัม พันเตติโตเตภิกขะภูควโตปัจจโสสุภควเตเอตะวโจ